โอเคครับ โอเค โอเค
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของมาจากซีครับวันนี้เราอยู่กับรายการเด็กผีขอบ่น
เด็กผี
อี พี ที่สองครับผม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลังเกมที่แมนยูพบกับเชลซีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้เรามีคำถามหัวข้อเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่พีที่แล้วเลย แต่เป็นคำถามใหม่นะไม่ใช่คำถามเก่าแล้วครับ โอเคครับคำถามแรก แผนการเล่นของทั้งสองทีม มาในแผน เอ้ยแมนยูมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับในตำนาน ผู้รักษาประตูเป็นไดบิด ดี เค อาร์ เซนเตอร์คู่เป็น แม็กควายกับลินเลิฟครับแบ็กซ้ายเป็นลูกชอแบ็กขวาเป็นวานบิสซาก้า กองกลางตัวรับเป็นแม็กโทมินีและเฟร็ดครับ ตัวรุกครับเป็นมาต้าอยู่ฝั่งขวาเจมอยู่ฝั่งซ้ายครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ตรงกลางและแรชฟอร์ดอยู่ หน้าเป้าครับ
ส่วนเชลซีครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้ครับผม เซนเตอร์เป็นซิวา แล้วก็ทางฝั่งขวาเป็นอัฟซิลิโกยต้านะครับผม ฝั่งซ้ายเป็นเคิร์ซูมาวิงก็ใช้เป็น เบนชีเวลกองกลางตัวรับยืนคู่จอร์จินโญ่กับกองเต้ฝั่งขวาเป็นริสเจมตัวรุกเป็นปูริสิตกับ
ฮาวเวิร์ด
ฮาเวต
ฮาวเวิร์ด ใครฮาวเวิร์ด
แล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นเวเนอร์ครับผม
สองนะครับคิดว่าใครเล่นที่สุดของทั้งสองทีมครับ
สำหรับแมนยูผมยกให้เลนเดเลิฟครับผม แล้วก็เชลซีนี่ให้เป็นเมนดี้ครับผมแล้วคุณล่ะครับ
ผมให้ลินเลิฟเป็นของแมนยูแล้วก็ โรซิสก้าแล้วครับส่วนของเชลซีครับผมให้เมนดี้ครับ แล้วก็ ซิลวาครับ
คำถามที่สามเลยนะครับผม
ฟอร์มเป็นไงบ้างครับเกมนี้
ก็ถือว่าโอเคครับที่เล่นแผนแบบ จบสกอร์ระยะไกลแล้วอุดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแผนที่ใช้สู้กับทีมใหญ่ๆครับผมแผนในตำนานแล้วนะครับผมจุกรู
ฟอร์มก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับสำหรับแมนยูนะครับ ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่เกมนี้ก็ ไม่มีแต้มครับไม่ไม่ไม่มีแต้มไม่มี ไม่มีสกอร์ครับแต่มีแต้มหนึ่งครับ ครับ คำถามที่สี่ครับคิดอะไรที่เขานี่เป็นสำรองครับ
ก็เป็นเกมแรกของเจ้าตัวครับที่ส่งรายชื่อนะครับผมก็ นั่งสำรองไปก่อนก็คงไม่เป็นไรก็คือแมนยูมันมีกองหน้าอยู่แล้วครับผมคือแรดฟอร์ดนะครับผม แล้วคุณล่ะครับ
คาวานี่ยิงก็พร้อมลงเนี่ยนะครับ แต่โซชาอาจจะไว้วางใจของแรชฟอร์ดมากกว่าครับ แต่แต่ก็ส่ง ลงไปตัวสำรองนะครับสำหรับคาวานี่ ห้าครับทำไมตัวเซเบ้ถึงไม่ลงครับ อุ้ย
ขออภัยครับผม ก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บผมเพราะโซชาอาจจะยังไม่เอาลงนะผมเพราะต้องเอาไปเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างไลซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันด้วยนะครับผม แล้วคุณล่ะครับ
สำหรับตัวเซเบ้นะครับ เกมที่พบปารีสก็เล่นได้โคตรดีนะครับ แต่เกมนี้โซชาไม่เลือกไม่ลงครับ อาจจะเป็นเพราะแม็กไกวร์ฟิตกลับมาลงได้ทันครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ สุดท้ายนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ครับ อันนี้ผมขอไม่ตอบครับ
ก็ผมคิดว่าเกมนี้แมนยูก็ ดีนะผมเล่นแบบจบสกอร์ระยะไกลแต่เชลซีก็ รู้ว่าเอาสามแต้มไม่ได้ก็จะเอาหนึ่งแต้มแล้วนะครับผม ก็จากที่บุกตรงกลางไม่ได้เชลซีก็เลยบุกจากทางริมเส้นให้ลิสเจมกับชิเวลเป็นตัวคอสเข้าแล้วก็กองหน้าเข้าทำนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วครับผมกับ รายการเด็กผีขอบ่นของเราครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ